ถ้ามันหอมแล้วเอิ้นเนอะแต่ก็ เอานะครับเนอะอันนี้สะดุ้งแกนี่นะนี่ พอแล้ว ครับเดี๋ยวพี่แหนนจัดการกับจีนก่อน อันนี้จะทำลาบปุก นี่ปุดลาบก่อนเมื่อเอียนเนอะลาบปุกเนี่ยเนี่ยเอาละพี่แหนนพอละนี่เดี๋ยวนี้ นี่ครับ สวัสดียามแลงครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ขี้โม้เมืองเหนือของพี่หนานกับคุณกุท่านนะครับเนอะแรงนี้กินอย่างมาปะกับพี่หนาน วันนี้พี่หนานโอ้เสนอเมนู นี่ครับ พี่หนานเตรียมมาวันนี้ละ เมื่อแรงนี้พี่หนานจะลาบ ปุ๊กงัวนะครับเนอะเดี๋ยวนี้พี่หนานก็เริ่มดังเพก่อน เดี๋ยวนี้พี่หนานก็ปิ้งกะปิอยู่ฮะแล้วนี่ เริ่มตะเครื่องมันก่อน อันนี้เครื่องมันก็มีนี่เดี๋ยวพี่แนนจะปิ้งกะปิแล้วพี่แนนก็จะคั่วเครื่องแล้วครับนี่ นี่เครื่องตำมันนะครับเนอะ ก็จะมีจะไข่เหียมีหอมขาวหอมแดงพริกแล้วก็เครื่องเทศนะครับอันนี้พี่แนนจะเอาไปคั่วละ เดี๋ยวติดเดี๋ยวปิ้งปิ้งกะปิแล้วก่อน เดี๋ยวติดตามต่อไปครับไป เดี๋ยวนี้พี่แนนจะคั่วพริก คั่วหอม คั่วจะไข่ไปก่อนนะครับเนอะคั่วเครื่องเทศ พี่แนนก็เริ่มทำเพก่อนเดี๋ยวนี้ ที่มันสุกยังแงกนี่ก่อน ส่วนมากนี่มันก็ สุกคุมเดียวกันนะครับนี่ ใส่ไปเลย อันนี้เครื่องเทศตามสูตรครับใส่มะรุน <laughs> เครื่องเน้นๆสมุนไพรเยอะๆ ถ้ามันหอมแล้วเอิ้นเนอะแต่ก็
โอ้พี่นัน ควันขึ้นจุนๆแล้วเนอะมาเลย เครื่องหอมแล้ว
โอ้พี่แหนนมาเครื่องขาวเลย
เอา ได้ไฟ
โอ้โหโหพิมพ์มาแต่ที่นี่มาเปรียบแอกคนให้กามา
โอ้ โอ้ได้เลยพี่นันเอาจากกล้องอย่า
เฮ้ยเอาเนอะพี่แหนนใส่เครื่องเทศแล้วอันไหน โอ้ นี่ มันตะแคบตะแคบโอ้
โอ้ ปี้หนาน กลิ่นแฮงได้แกหอมขนาดปี้หนาน กลิ่นเครื่องเทศขึ้นขนาดแล้ว เอา
โอ้ยอยากกินข้าวได้ครับ
เอาละเอาละเอาละ
เอาละเฮ้ยเอาละเฮ้ยเอาละเฮ้ย นั่นเนอะหมูมันก่อนนี่ก่อน อันนี้ก็ป้อนแตงโมให้เนี่ย เอาละเด้อเอาเด้อ ไปต่อไป
เออพี่หนาน เครื่องในนี่เปิ้นมาต้มไง ลาบอ่ะ
เออ ต้มแกะเดี๋ยวพี่แหนนจะเอาไปสะดุ้งเอา
เอาไปสะดุ้ง
เออ ถ้าต้มแต่เดี๋ยวมันจะลืมเนี่ยมันจะมันจะเหนียว
อี
เขาเอาหมกเอาไปลวกแหนมมาให้พอดีนี่เอาต้มแหนมให้มันร้อนฮะ แล้วเอาไปจุ่มลุ่มฮันสักกำเนี่ย
อืม
ในมันเนี่ย
มันมันมันจะได้ไม่เหนียวอย่าง
เออ
อ๋อ อันนี้แปลว่าเป็นสูตรหนึ่งเลยเนาะที่ทำให้เครื่องในมันเหนียวเนาะ
อันนี้ เออน่ากะมันก็เป็นสูตรเป็นสูตรของเพื่อนไปเองหรอ
อืมซอยซอยมก ปอกำปอกำมันเอาไปไหนในเนี่ย
เออเอาน่ากะ
อืมซอยแล้วเอาไปสะดุ้งกับน้ำต้ม
เออ เดี๋ยวนี้พี่แหนนก็จะทำแกะ สะดุ้งเครื่องในนะครับ ตกใจเครื่องในเนาะ <laughs> สะดุ้งเครื่องในตกใจเครื่องใน ของใครของแม่นะครับ เอาปิดแก๊ส เอาละครับเรื่องอันนี้สะดุ้งแค่นี้นะนี่ พอแล้ว ไฟละ แล้วครับเรียบร้อยมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวน้ำฮ้อนนี่ พี่แหนนก็จะเอา ขี้เพี้ยเขาเอานี่วันนี้เนอะเขาจุ่มวันนี้ พี่แหนนจะเอา ต้มน้ำฮ้อนวันนี้ เดี๋ยวมันดึงฮ้อนพอเดียวมัน เดี๋ยวมันจะปองออกปองออก นั่นเนอะ ครับเดี๋ยวพี่แหนนจัดการผักจีนก่อน อันนี้จะทำลาบปุก เลือดใส่ไปโดนเลย ปืด เอาแล้วนะครับเด้อท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ลาบปุกพี่แหนนนี่นี่นี่ปุดลาบก่อนเมื่อเอียงเนอะลาบปุก เนี่ยเอาละพี่แหนนพอละนี่เดี๋ยวนี้ ไปเดี๋ยวพี่แหนนจะไปทำอย่างอื่นก่อน ไปเดี๋ยวติดตามกระตัวพี่แหนน เอาอันนี้เคี่ยวบีบดีไปแล้วก่อนเนอะไปพี่แหนนจะอันนี้ละ ซอยผักนะครับเนอะ ผักก็จะมีผัก ด้วนผักควายนะครับผักป้อม ใบหอมก็หรือว่าผักด้วนก็คือไอ้เหรอ สะระแหน่ ผักควายก็คือไอ้ผักแพรว นี่คือผักชีนะครับ แล้วก็ต้นหอม เอาละเอาละพี่แหนนเรียบร้อยแล้วเนอะนี่ นี่พี่แหนนจะเอาใส่ไว้ในถ้วยนี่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 พี่แหนนยำนี่ละ นี่ โอ้ พี่แหนนทำพริกลาบมาก่อนเดี๋ยวนี้นะ นี่ที่พี่แหนนคั่วกินนะเนอะที่พี่แหนนแนะนำให้กิน มีพริกแห้งเหียจะไคร้หอมขาวหอมแดงนะครับเครื่องเทศ สูตรพี่แหนนนี่ อู้สองอย่างขาดได้กับพริกจี อันนี้พี่แหนนใส่เกลือให้หน่อย เกลือไปหน่อย ชูรสนะครับเลย สูตรพี่แหนนนี่ตามด้วยกันไปเลยนะครับ พี่แหนนบอกอันปรุงไหนเตื้อ สองช้อน นะครับได้ตีได้จางมาแล้วพี่แหนนจะเอากะปิเข้าใช้นะครับนี่กะปิจีพี่แหนน พี่แหนนหมกตองนะไปปิ้ง นะครับ นี่ หอมดีนะครับเนี่ยถ้าผ่านบะมากก็ไม่ต้องใส่นะครับเนี่ยกะปินี่นะแต่สูตรพี่แหนนนี่ขอใส่หน่อย มันนัวดีนะครับนี่ นะครับเนี่ยพี่แหนนตักให้มันแล้วก่อนเดี๋ยวพี่แหนนจะไปยำ ก็กินด้วยกันครับ นะครับ ประเด็นนี้พี่แหนนจะยำแหละปุ๊บพี่แหนนแล้วเนอะ พี่แหนนพริกดูใส่เผ็ด นี่มันถ้าอยากเป็นพริกแนวนี่นะอ้าวเผ็ด พี่แหนนจะเอาน้ำเพี้ยเข้าใส่หน่อย น้ำเพี้ยที่พี่แหนนเอาจุ่มดุ่มน้ำร้อนมาหันหนึ่ง ไอ้เครื่องเขียวก็น่าแค่นี้ แกะเครื่องพริกหน่อย ค่อยดีแลเนี่ย <laughs> เอานะครับเนอะพี่น้องเนอะเนี่ยแต่มันออกมาอย่างเอี้ยนนะครับ อันนี้ปุ๊บพี่แหน เอาแต่ก็จิ้ม จับยัง จางยัง จางพี่กาจางเกลือกา
ปะทบไปซอยเนื้อพริกเนี่ย
ฮะ
จับแล้วพี่นะ
กา
โอ้ รสชาติดีเลยพี่นะ
เอาแล้วเนาะ จับแล้วเนาะ เอาแล้วเนาะ เอาแล้วไหน
พอแล้ว ลามแล้วพี่นะสุดขนาดละ รสชาตินี่ สุดยอดเลยพี่นะ หอมเครื่องเทศ พริกสดหอม มาพี่นะ
ธรรมดามันเขาตำเครื่องมันจะที่หรอก
พี่หนันจิ้มเพื่อท่านผู้ชมบนพอมครับพี่หนัน
ฮะ
จิ้มเพื่อท่านผู้ชมบนพอครับ
น่ะไป
อ้าว
มือเนี่ยเนาะ
อ้าวมือเนี่ยครับไม่เป็นห้าก็เนี่ยเปิบของคนเหนือเขา
มามานี่นี่นี่พี่แหนนจะจิ้มมาบอกนะครับเนี่ย ต่อหลับปุกพี่แหนนนี่ ต่อ นี่ครับ จิ้มกำนี่มันหูเรื่อง ต้องสองกำ อืม ไอ้เนี่ยเหมาะจะแตะเนอะจำจะแตะพี่แหนมผมบอกนะสุดยอดครับนี่ ของกินลำอยู่ที่คนมากนะครับเนาะคนมามักถ้าเพิ่นมากินเพิ่นถึงแบบมาลำนะครับ คลิปนี้พี่แหนมขอจบไว้ที่ก่อนนะครับเนาะและพี่แหนมก็ขอฝากช่องขี้โม้เมืองเหนือด้วยนะครับเนอะ แล้วก็ขอฝากช่องเพจ Facebook ขี้โม้เมืองเหนือแล้วก็มีช่อง TikTok ขี้โม้เมืองเหนือนะครับ แล้วก็ขอฝาก คลิปเก่าคลิปหลังที่พี่แหนนเขาทำลงไปนะครับเนาะขอพ่อแม่พี่น้องช่วยกันสนับสนุน ช่วยกันกด subscribe กดติดตามให้พี่แหนนนักๆนะครับเนี่ยให้มันผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปให้กำนะครับ คนเข้ามาดูพี่แหนนก็จัดนักสองสามหมื่น แล้วก็ขอกดให้พี่แหนนกำนะครับเนอะมาเดี๋ยวนี้ ยอดมันก็กระดิกกระดิกอยู่ห้านะครับมันไปทางไหนกำเจือ ได้พี่แหนนขอฝากไว้ด้วยนะครับเนอะสำหรับคลิปนี้พี่แหนนก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปกันคลิปมาครับผม